งานผสมผสมอาหารไก่
อืม อันนี้ของเป็ด
เป็ดไก่กินคือกันบ่
บ่นี่บ่ใส่เขา
อืม
ใส่แต่ลำหัวอาหาร แล้วก็ข้าวเปียก
ข้าวเปลือกข้าวเปียก
ข้าวเปียก
อืม ผสมอาหารเป็ดอาหารไก่ค่ะ
มันอิ่มหอยแล้วไอ้ เป็ดน่ะอิ่มหอยแล้ว
หัวอาหารมีลำมีข้าวปลาย
ไข่บ่ใหญ่ก็ ก็จะว่าจั่งใดเลย
อาหารเป็ด
หอยบ่ มีเพิ่มไหม
<laughs> มีเพิ่มไหมว่าซั่น ถามยังบ่ถามถามไข่ได้บัดนี้ ถามฮอดไก่เอ้ยถามไก่มีไข่เพิ่ม อืม
ว้ายจะได้อยู่เยอะ โอ้ลำหมดเลยตัวนี้กินดี
มันกินลำจังว่าไก่นี่แปลกอยู่ มันเบื่อหัวอาหารคือใดบุนี่ เอาลำใส่มันเก็บกินจนเบิด เด้อ
หอมครับ
นี่ ก็มีเหลือ เหยียบกันตะเพิด สาวๆเพิ่น พุ่นน่ะหัวอาหารยังยังอยู่ในในกระป๋องนั่นมันกินแค่มันพากันกินแต่ลำ
โอ้เพิ่มเว้ยเพิ่มเว้ย เย้เพิ่มไปอีกสองลูก
อ๋อ กิจวัตรประจำวัน อืม กินอิ่มกับไข่ใหญ่เด้อล่ะ
เพิ่มอีกสองหน่วย นั่น
โอ้ยก็เห็นอยู่ตั้งแต่เว้นๆพุ่นน่ะ
ฮะเอาไปแล้วได้หล่ะว่างั้น
เอาเป็ดมานะ ติ
สามเออ
ติ
เอาไปแล้วสาม
อิ่มอิ่มก็ต้องให้ตัว
เดี๋ยว
มีเป็ดมีไก่ โอ้ย คอกเป็ด เอาให้ตั้งพุ่นติ เห็นกันซุมื้ออยู่ก็ยังย้านอยู่เนาะแปลกอยู่เป็ดไก่นี่ชอบตื่นเท่าเนาะใช่ เป็ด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  เฮ็ดอีหยังจัง เฮ็ดหยังนั่น
เอามาผสมขึ้น ว่า
เอาลำเปียกใส่ติ
อ๋อต้องเปลี่ยนหมดแล้ว
ติ เราเป็ด ตื่นเจ้าของ แปลกอยู่ ถ้าเอาอาหารให้เป็ดเป็ดบ่เคยตื่นจักเทื่อแต่เอาหอยหน่วยใหญ่มาให้เป็ดกินตีนี่เด้ โอ้มันบ่กินหน่วยใหญ่ยังว่าไปเก็บมาให้เป็ดกิน
เดี๋ยวก็เหมือนมึงเงินเศร้า
โอ้ย ไปเอาบักหอยมาให้เป็ดกินหอยหน่วยบักใหญ่ก็เอาให้เป็ดกินเบิด
เราเป็นมือเศร้าเดี๋ยวก็เหมือน
โอ้ยมันสิกินบ่น้อล่ำแห้งปานนั้นน้อ โอ้ยจะมันนานแล้วเนาะเอามึงอันไก่นี่ก็มามาแหบเฮา อุ้ย ก็โพดพ่อแท้แหบเฮาแหม อุ้ยไก่ไก่ซุปนี่แหม จิกตีนเฮาปับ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 อยู่ อาหารเป็นระเบียบเรียบร้อย จังสีได้แม่ ไปซื้อแกบเอาแกบมาใส่ พุ่นน่ะมันเคลียร์ออกอ่ะใช่นั่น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 ไปเคลียร์หัวอาหารเนี่ยถ้าใส่หลายโพดนะ นั่นมันเคลียร์ไปกองอ่ะมันก็ เธอเห็นบ่ว่าหัวอาหารมันสิเหี่ยเบิดแล้วนั่นเห็นบ่มันเคลียร์ไปกองห้างนั่นเบิดนะ
ได
เออ
้
ขวดขึ้นมาทั้งพี่
ฉลาด
แล้วมันกระซิดออกกันบ่เต็มเลยนั่น โอ้ ดื้อแท้ๆซุ่มนี่
ดื้อ
อืม
เฮ้ย
นั่งไข่
เฮ้ยเฮ็ดหยังอ่ะตัวนึงอ่ะ
ลอยออกก็ไปจับมาเลยเด้อ ดื้อๆเด้นี่ไก่ซุ่มนี่
เติมน้ำแล้วเด้อ
ฮะ เบิดตัว เบิดแล้วนี่ พอตบแล้วนี่ จะโตอ้วนๆ อ้วนตุ๊บ หอกหนึ่ง ชูน อีกหอกหนึ่ง ไก่ไก่ไก่ ตัวใดกินเก่งนี่อ้วนคัก งามหลายเป็นสาวแล้ว ไก่มันเป็นสาวแล้วสีมันเปลี่ยน อืม สวยสวย สาวส่ำน้อย <laughs> เบิ่งเอาน้ำหอยแป๊บเดียวสิเบิดละ